ครับก็กับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราก็มาดูมาตามแนวทางลาวพัฒนาประจำวันพุธที่ เก้า สิงหาคม เหมือนเดิมเนาะสำหรับแนวทางงวดที่ผ่านมา ลาวพัฒนาก็ออก ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง สาม ห้า เนาะ ก็จะมีตัวรองที่เข้าก็คือ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เนาะ มีตัวโต๊ดหนึ่งสามกับหนึ่งห้าอือหือ ออกหนึ่งสามห้าเนาะจับไม่ได้จับสามห้าให้ ชุดสามตัวก็ใกล้เคียงเกือบแตก <laughs> หกหนึ่งห้า ถ้าสามนี่โอเคเลยแต่ตารางนี่เขามาดีมากเลย ตารางครบหกตัวเลย เข้าตัวเลขมาแค่สี่ตัวเอง ห้าสามเจ็ดหนึ่งสามห้า <laughs> ครบเลยนะ วิ่งรูดก็ปังไปที่หนึ่งนะที่ผ่านมา สูตรนี้ที่ลงให้ดูสูตรนี้ก็เข้าไปที่เลขสามบน สูตรนี้เข้าเลขหนึ่ง มาดู <coughs> งวดใหม่ ก็ เอาสูตรเก่ามาให้ดูเหมือนเดิมเนาะก็ใช้หลักหมื่นสูตรนี้ ที่เข้าเลขสามงวดล่าสุดนะ ก็จะใช้หลักหมื่นบวกสามคงที่เนาะ สามบวกสามจะได้หกบวกสามอีกก็จะเป็นเก้าบวกสามอีกสิบสองก็ใส่สองอ่ะ หกเก้าสอง ตัวไหนจะมา ในสิบหน่วยบนล่างนะสูตรนี้เขาก็เดินดีมาตลอดยังไม่สะดุดนะหกเก้าสอง อีกสูตรหนึ่งสองสูตรนี้อ่าอีกสูตรสองสูตรนี้นะ ก็จะใช้หลักร้อยบวกกันสองครั้งแล้วบวกหลักหน่วยบนแล้วก็บวกสี่ของที่หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองสองบวกห้าเป็นเจ็ดเจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ด อ่ะได้หนึ่งกับสอง สูตรนี้ พันบวกกันสองครั้งบวกหน่วยบนบวกสี่ของที่เจ็ดสองสิบสี่ สิบสี่บวกห้าเป็นสิบเก้าสิบเก้าบวกสี่เป็นยี่สิบ สาม กับอ่ายี่สิบสามก็ใส่สามกับสี่ หนึ่งสองสามสี่มีสองชนด้วยนะ <laughs> สูตรนี้ได้หกเก้าอ่าจับเลขใส่ในตารางกันดีกว่านะ อ่า เลขในตารางผมจะ คัดสรรจากสูตรสามสูตรนี้นะ แล้วก็เอา ตัวเด่นจากสูตรอื่นมาใส่นะผมไม่ได้จับ ตามสูตรนี้หมดเลยอ่าผมจะเลือก ตามความชอบ ของแอดนะครับ <laughs> ย้ำว่าตามความชอบของของแอดนะครับอืม ก็อ่า ก็จะมีตัวแรกที่ผมจะใส่ลงไปก็จะเป็น เลข แป๊บหนึ่งนะครับ เลขนี้เลย สาม สี่ สอง หนึ่งอ่ะหนึ่งสองสามสี่นี่จับใส่ก่อนเพื่อนเลยคิดว่าน่าจะเด่น หนึ่งสองสามสี่แล้วก็จะมี สูตรอื่นที่ไม่มีในนี้หกกับเก้า มีไหม <laughs> ผมขอจับตัวนี้ลงมาใส่ก็แล้วกันซึ่งมันเด่น เอ่อเด่นจากสูตรตัวอื่นเนาะก็จะเป็นเลข แปดแล้วก็ เจ็ดอ่ะ หกตัวหนึ่งสองสามสี่เจ็ดแปด ชอบตัวไหนจับตัวนั้นได้เลยถ้าไม่ชอบแบบที่แอดจับให้ ส่วนตัวเจาะชุดสองตัวชุดสองตัวแอดจะจับให้ก็จะมี ตรงนี้มองเห็นไหม สองแปด สามแปด สี่แปด หนึ่งสี่ แล้วก็ สามสี่ สองสี่ อ่า สามเจ็ด สี่เจ็ด สองเจ็ด สองหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบชุด ส่วนชุดสามตัวชุดสามตัวนะแอดจับให้ สี่สามแปด แปดสี่สองแล้วก็ สามหนึ่งสี่นะ เลขสี่หางยาวจัง สังเกตว่าสี่มีทุก ทุกตัวเลย <laughs> ตัววิ่งรูด สำหรับตัววิ่งรูดนะตัววิ่งรูดแอดจะจับ หนึ่งสองหรือสามสี่ขอเลือกนี้ก็แล้วกันนะขอเลือกสามกับสี่นะเป็นตัววิ่งรูดนะรอบนี้ รอบที่แล้วเลือกศูนย์กับหนึ่งรอบนี้ ผมให้ สามกับสี่เป็นตัววิ่งรูดตัวเด่นที่สุด อ่าผมให้สามกับสี่เป็นตัวเด่นที่สุดนะ สามกับสี่ เอ่อ ชุดสองตัวเน้น ชุดสองตัวเน้นมาดูชุดสองตัวเน้นดีกว่า รอบที่แล้วเน้นไม่ไม่ไม่โดน ไปเข้าตัวรอง อ่ารอบนี้ขอเน้น สามแปด สี่แปด หนึ่งสี่ สามสี่ อ่ะเน้นให้ห้าชุดนี้สามแปดสี่แปดหนึ่งสี่สามสี่ สองสี่ นอกนั้นเป็นตัวรองห้าชุดสองแปดสามเจ็ดสี่เจ็ดสองเจ็ดสองหก อ่าชุด ชุดสามตัว ชุดสามตัวที่จะเน้นนะผมขอเลือกชุดนี้ก็แล้วกัน ขอเลือกชุดสี่สามแปดนะ สี่สามแปดน่าจะเด่นที่สุด คือถ้า ถ้าอะไร ถ้าสูตรการจับคู่ชุดสามตัวไม่พลาดเนาะรอบที่แล้วจับ หกหนึ่งห้า ชอบหนึ่งห้ามากเพราะรอบที่แล้วลาวสตาร์เขาออกหนึ่งห้า แล้วเขาจับสามมาใส่ ใส่ตรงกลางระหว่างหนึ่งกับห้าเอาวันนี้ เราก็ต้องลุ้นลาวสตาร์อีกว่าลาวสตาร์เขาจะมาตัวไหน เพราะลาวสตาร์เขาชอบเอา ผล เฮ้ยลาวพัฒนาเขาชอบเอาผลของลาวสตาร์มา ลาวสตาร์มาเป็นตัวเด่นนะ เดี๋ยว อืมก็ต้องลุ้นตัวลาวสตาร์ทีหนึ่งว่าจะมาตามนี้หรือเปล่า มีสามมีสี่ มีแปดให้เราเห็นหรือเปล่า <laughs> ถ้าเห็นผมก็รู้สึกว่าจะมั่นใจเพิ่มมากขึ้นนะ เออรอรอลุ้นนะถ้าถ้าข้อสังเกต ข้อสังเกต อีกอย่างหนึ่งก็คือ เอ่อแนวทางการเลือกตัวเด่นของลาวของลาวพัฒนาเนาะ ผมแนะนำให้ ดูผลลาวสตาร์ ตอนเย็น ลาวสตาร์เนาะออกตัวไหน ห้าตัวนั้นน่ะมันต้อง ระหว่าง สิบหน่วยบนล่างอ่ะต้องมีตัวเด่นที่ จะมาลาวพัฒนาแน่นอน ก็ ใครยังไม่เคยสังเกตก็ลองลองไปดูนะ โอเคนะ ถ้ามีสามมีสี่มีสองมีแปดนี่ผม มั่นใจเลยว่า ลาวพัฒนาเราน่าจะมาตามนี้แน่นอน <laughs> โอเค สำหรับตัวเน้นตัวเด่นก็จัดให้แล้วนะครับ ห้าชุดนี่เลย เน้นชุดฟันจริงๆชอบสี่สามแปด นอกนั้นเป็นตัวรอง ถ้าสามถ้าหนึ่งมาอีกสามหนึ่งห้ารอบที่แล้ววันนี้ถ้าเป็นสามหนึ่งสี่ ก็สวยเหมือนกัน <laughs> สวยเหมือนกันเนาะก็เน้นให้แล้ว อ่ะ คลิปนี้ก็ มีแนวทางมาฝากแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่องด้วยเด้อขอบคุณครับ